ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนรายงานผ่านโซเชียลมีเดียด่วน 13:50 น.ศาลอาญามีคำสั่งไม่ให้ประกันตัวตะวันและแฟรงค์อีกครั้งศาลเห็นว่าศาลเคยมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาทั้งสองโดยระบุเหตุผลไว้ชัดเจนแล้วส่วนกรณีอาการเจ็บป่วยของผู้ต้องหาทั้งสองขณะนี้อยู่ภายใต้การดูแลรักษาของแพทย์โดยใกล้ชิดแล้วกรณีนี้จึงยังไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมจึงมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาทั้งสองแล้วก็มีการยกคำร้องก่อนหน้านี้ศาลระบุวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 เป็นวันครบกำหนดฝากขังผู้ต้องหาทั้งสองครั้งที่2เพื่อให้การสั่งปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาเป็นไปด้วยความรอบคอบสมควรฟังความเห็นของพนักงานสอบสวนประกอบด้วยและให้ผู้ร้องนำเอกสารใบรับรองแพทย์มาแสดงเพิ่มเติมถ้ามีโดยทั้งสองถูกคุมขังในคดีมาตรา 116 จากกรณีที่ถูกกล่าวหาว่าบีบแตรใส่ขบวนเสด็จของสมเด็จพระเทพและอดน้ำอดอาหารเข้าวันที่ 12 แล้วข้อมูลจากการเข้าเยี่ยมอาการของตะวันแย่มากแทบไม่มีเสียงพูดขณะที่อาการของแฟรงก์ก็แย่มากเช่นกันโดยจากวันนี้ทั้งตะวันและแฟรงก์จะถูกฝากขังผลัดที่ 2 ถึงวันที่ 8 มีนาคม 2567